ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู ลอตเตอรี่ขูดกันนะครับ หรือว่าหวยขูดกัน อันนี้ซื้อมาที่สองฟังนะครับ เราจะมาขูดกันว่า ได้หรือเปล่า Et comment ça marche? Il faut avoir le même montant ou pas?
Trois fois.
Trois fois même montant. ต้องมีหมายเลขสามครั้งที่ เหมือนกันนะครับ Vingt mille deux fois.
Mhm.
ได้สอง สองหมื่นสองครั้ง หนูกันปะ สอง นี่นะครับ ได้สองหมื่นสองครั้ง ร้อยหนึ่ง สองร้อย ไม่มี สามอันที่ได้นะครับ Et ici, il n'y en a plus.
Non, non.
Chez les codes barres. อันนี้ไม่ได้นะครับ อีกอันหนึ่ง ราคาสองฟังเหมือนกัน เป็นรูปน้องวัวน้อย ห้า ร้อย